ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ กับผมช่องไดโนแดงนะครับ และวันนี้เราจะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับเจ้า Doodle Parrot นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัว Secret นะฮะเป็นตัว Secret ปกติแล้วสามารถหาได้จากการสุ่มตู้ เป็นตู้สักตู้หนึ่งใน Doodle Island นะฮะ ท่านผู้ชมสามารถไปหาได้ มันหาแบบมันหายากมากๆเลยตัวนี้มันหายากมากครับ แล้วก็มี game pass ปล่อยออกมานะครับ เป็นตัวนี้เลย Game Pass Secret Hunter นะครับ แล้วท่านผู้ชมเนี่ยทำไมผมถึงจะพูดกับตัวนี้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้นั้น มันเคยขายที่ Mystery Merchant นะครับ ไอตัวเนี้ยเนี่ย ตอนตี 1นะครับ มันจะมี Mystery Merchant โผล่มาทุกวันอยู่แล้วนะฮะ แล้วพออัปเดตมาเนี่ย ปกติแล้วเกมนี้เขาจะไม่ให้แบบพวก Secret ไปอยู่ใน Mystery Merchant ฮะ Secret สัตว์เลี้ยง Secret อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มีคนไปซื้อเยอะมากเลยท่านผู้ชม แบบซื้อมาแล้วเข้าไปขายเลยอะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย แปลว่าแบบมีคนขายเยอะมากเลยท่านผู้ชม มีทั้งคนซื้อคนขายเนี่ย มันเยอะแยะไปเลยไปหมดเลยท่านผู้ชม ในทั้งตลาดเนี่ยวุ่นวายมากท่านผู้ชม แบบบางคนก็ขายสัก5 billion 5 billion 4 4 3 2 billion นะคะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่เขาขายเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็หาซื้อไม่ได้แล้วเก็บไว้ตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะไม่สามารถหาได้จากเจ้า Mystery Merchant หรือว่า Traveling Merchant ได้แล้วนะครับ เพราะเขาแก้ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมไปหาไอ้เจ้าตัวนี้จากร้านค้าไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย